แมรี่เจ เมไซมอน ผู้สำเร็จราชการแห่งแคนาดา กรุงออตตาวา ในโอกาสวันชาติของแคนาดา ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่าน มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวแคนาดา มีความผาสุกร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ประเทศไทยตระหนักยิ่งในคุณค่าของมิตรภาพอันใกล้ชิดกับแคนาดา ซึ่งดำเนินมาอย่างมั่นคง แม้ต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้น การเยี่ยมเยือนระดับสูงระหว่างประเทศของเราทั้งสอง โดยเฉพาะการเดินทางมาเยือนประเทศไทยของนายกรัฐมนตรีแคนาดา เพื่อร่วมการประชุมสุดยอดเอเปก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ล้วนก่อให้เกิดการพัฒนาความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆ อันจะยังประโยชน์ร่วมกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ข้าพเจ้ามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกัน และการสนับสนุนของท่าน ประเทศของเราทั้งสองจะร่วมมือกันอย่างไม่ลดละ เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตร และความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้า การลงทุน การศึกษา และเทคโนโลยี ทั้งในระดับทวิภาคี และในกรอบการหารือแคนาดาอาเซียน ให้เจริญงอกงามต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว